สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำฉู่ฉี่กุ้งเนาะ ก็มีอันนี้ก็จะมีแบบ นมคาร์เนชั่น แต่กะทิก็ได้เราใส่นมคาร์เนชั่นลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผาจ้า น้ำพริกเผา ใส่ไปแล้วก็คนโคเลโคเลเข้าไป คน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 ให้มันแตกเนาะ มันจะจับกันเป็นก้อนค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 นเข้าไปเลย คนจนว่ามันแตกเนาะ พริกเผาแตก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใครไปกินก็ไม่ต้องใส่ คนไม่กินก็ใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วก็ มันมีเครื่องปรุงตัวนี้ก็ใส่ ซอสหอยปรุงรส ซอสหอยปรุงรส ใส่ลงไป
น่ากลัว
คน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 นิดนึง ตอนนี้เราก็จะ
ปากฉีกเจ้าค่ะ ไม่ไหวละ
ใส่
ฝรั่งนี่จะกินจะอยู่
น้ำตาลนิดนึงเพราะว่าปกติใส่น้ำตาลปี๊บแล้วเนาะ
คนเนาะ
แต่ว่าเองไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายได้
ข้าไปนะคะคุณพี่
ใส่น้ำตาลทรายแล้วคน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 
ไปนางปิเจ้าค่ะ
คนจนว่ามัน เข้ากันเนาะ แล้วก็ตีไข่ใส่ไป ตีไข่ใส่ไป ไข่นี่ใส่ บางคนเขาก็ชอบ2ลูก แต่ว่านี่ใส่ไป3ลูก ใส่ไข่ไป3ลูก บางคนก็ใส่ไข่ไก่ บางคนก็ใส่ไข่เป็ด แล้วแต่เราจะชอบเนาะ นี่ก็ใส่ไข่ไก่ไป3ลูก ใส่ไข่ไก่ ตอนแรกนี่จะใส่ ไอ้นั่นก็เรียกผงกะหรี่ ผงกะหรี่มีครึ่ง มีห่อหนึ่งก็ใส่จะครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ ตอนนี้ใส่น้ำปลาไป ใส่น้ำปลาไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลา คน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 ให้มันเข้ากัน ใส่อันนี้ใส่ไอ้นั่น
ทำให้ดีดิ
น้ำมันงา ใส่น้ำมันงาไปนิดหนึ่ง บางคนเขาก็ไม่ใส่ บางคนเขาก็ใส่แล้วแต่ชอบเนาะ แต่นี่ก็เลยใส่ไปนิดหนึ่งน้ำมันงา
นางผินนางแย้มไม่มาช่วยหรือ
ผง แล้วก็
ถามหานางผินนางแย้มเหรอเจ้าคะ
ตีให้มันเข้ากันก่อนก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ผงนัว
หรือว่า
ใส่พอได้รสชาติเนาะ
ถาม
คนไม่กินก็ไม่ต้องใส่ คนคนคนไปเลย ตอนนี้ใส่ผงกะหรี่ไป
อันนี้โอเคแล้วจ้ะ
ครึ่งหนึ่ง
แต่ว่า
ครึ่งห่อ เราซื้อมาห่อหนึ่งเราก็ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ถ้าอยากได้ผ้าสีม่วง สีดำ แล้วก็สีเหลืองอ่อนอีกสักสองสามผืน
ใส่ไปครึ่งหนึ่งพออีกครึ่งหนึ่งเรา ก็จะใส่ไปใน
สีม่วง
ตอนที่เราผัดกุ้งเนาะ
จากลูกว่าเจ้าค่ะ สีดำจากผลมะเกลือ
ตอนนี้เอาน้ำมันใส่กระทะก่อน
สีเหลืองอ่อน จากแก่นขนุนเจ้าค่ะ
น้ำมันใส่กระทะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาที่โรงครัวกันจะได้มาย้อมผ้า
ใส่กระเทียมเทียมที่เราซับๆแล้วก็
ค่ะ
ไป
ไปกันเลย
ผัดให้มันเหลืองๆผัดเหลืองๆเสร็จแล้วแล้วก็เอา
เร็วๆเจ้าค่ะ รอบากเลยเจ้าค่ะแม่นาย
ก็ว่ามันหอมๆแล้วเนาะ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
ให้มันหอมเหลืองๆก่อนเนาะ
แล้วเราจะเอาอะไรใส่อ่ะ
รอแป๊บหนึ่ง ใส่กุ้งลงไป พระเอกของเราก็คือกุ้ง ใส่กุ้งใส่กุ้ง
ได้ไหมเจ้าคะ
ได้จ้ะไป
กุ้งผัดก่อน ผัดโคเลโคเลก็ว่ามัน เริ่มหอมแล้วนี่เนาะ กุ้งเริ่มสุก กุ้งเริ่มสุกแล้ว
คุณพี่
รอแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเองก็ใส่ผงที่เหลื่อจากเมื่อกี้เนาะผงกะหรี่ที่เราใส่เมื่อกี้มันเหลือครึ่งหนึ่งแล้วก็มาผัด
คุณพี มาทำอะไรเจ้าคะ
ข้ามาอ่านหนังสือ
ให้มันหอมๆผัดไปผัดมาผัดคนโคเลโคเลแล้วคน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 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะเอา ใบ ตังโอเนาะ ตังโอนั่นแหละใส่ไป บางคนเขาเรียกผักชีใหญ่แล้วก็มี หอมหัวใหญ่ที่เราซอยไว้แล้วก็ใส่ไปผัด ผัดผสมกัน บางคนเขาใส่ทีหลังก็ได้แต่ว่าเองใส่ก่อนก็ได้ไม่ไปแล้วแต่คนชอบเนาะ ตอนนี้ผัดรวมกันแล้วมันหอมเลยนะนี่ตอนนี้กลิ่นหอมแล้ว มีการหอมแล้วนะนี่เริ่ม ทำแบบของเราเองที่เรากินแบบนี้เราก็ทำแบบนี้เนาะสูตรใครสูตรมันเนาะ คนก็ว่าตอนนี้หอมแล้วหอมเรียบร้อย ตอนนี้ใส่ ที่เราตีไข่ใส่เครื่องปรุงรสเรียบร้อยตอนนี้ก็เทใส่ไปในกระทะเลย ใครชอบ แห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเนาะถ้าเราชอบแบบแฉะๆก็ใส่นิดนึง นี่ก็รอให้ มันเดือดแป๊บหนึ่งให้มัน เข้ากันให้มันดีก่อนเนาะ เดือดแล้วเนาะ ใส่พริกแดงลงไป พริกแดงที่พริกสดพริกแดงแล้วก็ใส่ลงไปอีก คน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 ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มได้ที่แล้ว หอมไหมเนี่ย หอมแล้วหอมแล้วเสร็จแล้วจ้าผัดผงกะหรี่กุ้ง แซ่บๆจ้าเย็นนี่